อยากหาเงินด้วยวิธีการเทรดอย่างมั่นใจไหม วันนี้ผมจะมาเปิดเผยวิธีการเทรดที่สามารถทำกำไรได้จริง และวิธีการนั้นค่อนข้างง่ายและแม่นยำ เพียงใช้เครื่องมือแค่ 2 ตัวเท่านั้น เดี๋ยวผมมาเปิดเผยทั้งหมดไปดูในคลิปได้เลยนะครับ เมื่อเราดูแท่งนี้นะครับ แท่งนี้เกิดการทะลุแล้วนะครับ เราจะรอดูว่าเนื้อเทียนทะลุขึ้นมาเกินเส้นขอบหรือเปล่านะฮะ ใส่ไม้แรกที่ 2,000 บาทนะครับกะว่าไม่ทบเลยนะฮะตรงนี้มันมีแนวรับนะ แต่ว่ามันทะลุลงมาแล้วนะครับ เรนโบว์ค่อนข้างที่จะแคบลงมานะครับ โอกาสกลับตัวน่าจะมีสูงเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหราคาเริ่มปิ่มนะ ราคาเริ่มปิ่ม แต่ว่า 3 2สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี 8xtrade เพื่อนๆก็จะได้รับบัญชีทดลอง 10,000 เหรียญเพื่อนำไปฝึกเทรดกันได้ และเพื่อนๆก็ยังได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรี มีตารางไลฟ์สอนตลอด 7 วัน ตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยครับสวัสดีผมชาญ AP Tech Life เจ้าเก่ามาอีกแล้วสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปการใช้งาน BB ในการเทรดแบบกลับตัวเราจะบอกว่าถ้าเราเอาเครื่องมือเดียวไปใช้งานบางทีอาจจะเกิดความแม่นยำที่ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมจะเอาอีกเครื่องมือนึงมาผสมผสานและเพิ่มเงื่อนไขในการเข้า ปิดช่องโหว่เพิ่มความแม่นยำ ลดความเสี่ยง และเพิ่ม win rate ได้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะใช้เทคนิคอะไรในการเพิ่ม win rate ให้กับ Bollinger Band เพื่อที่จะเทรดกลับตัวอย่างแม่นยำมากขึ้น เทคนิคนั้นจะเป็นยังไง เราไปติดตามกันได้เลยนะครับแน่นอนครับ วันนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ 8xtrade โบรกเกอร์ที่ผมใช้งานมานานแล้ว ฝากถอนเป็นเงินบาทไม่ต้องกลัวเสีย rate เทรดได้อย่างมั่นใจ ฝากทันใจถอนทันควัน ไม่มีปัญหาอะไร ผมใช้งานมานาน เชื่อถือได้แน่นอนครับ และสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี 8xtrade และยังได้รับเงินทดลอง 10,000 เหรียญเพื่อนำไปเทรดในเทคนิควันนี้กันได้เลยนะครับและข่าวดีสำหรับมือใหม่ ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดกันทุกวันด้วยนะ เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์กว่าช่วยคุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรเร็วๆมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีก็ได้เลยนะ เมื่อเพื่อนสมัครโบรก 8xtrade เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่ากราฟเพื่อพร้อมเทรดกันก่อน ให้เรามากดที่ประเภทกราฟ เลือกแท่งเทียนตัวนี้นะครับเราก็จะได้ไปแล้วนะครับสำหรับแท่งเทียนที่พร้อมที่เทรดภายในวันนี้นะ แต่อันนี้มันเร็วไปนะ ให้เราปรับเป็นช่วงเวลาแท่งเทียนนะ ปรับเป็น 1 นาทีก่อนนะครับ ตรงนี้นะเราจะได้แท่งเทียนที่เปลี่ยนเป็นแท่งละ 1 นาที เพื่อเหมาะสมกับการเทรดภายในวันนี้นั่นเองนะครับเนี่ย1แท่งเป็น 1 นาทีแบบนี้นะและสำหรับการเทรดมี 4 ขั้นตอนนะฮะ ขั้นตอนแรกคือการเลือกคู่เงิน ให้เรากดที่ปุ่มบวกตรงนี้ แล้วก็เลือกคู่เงินได้เลยนะครับ จะเอาไหนก็กดเข้าไปได้เลย คู่เงินนั้นก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ขั้นตอนที่2นะครับคือการใส่จำนวนเงิน ให้เรามากดที่ตรงนี้ครับแล้วก็ใส่เงินเลยนะครับตั้งแต่ 30 บาทจนกระทั่งหมดพอร์ตที่เพื่อนๆมีนะมีเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับแต่บริหารเงินกันด้วยล่ะขั้นตอนที่3นะครับคือการใส่เวลาหมดอายุให้เรามาเลือกตรงนี้นะถ้าเราจะเทรด1นาทีให้กดตรงนี้นะครับ1นาทีเทรด5นาทีกดอันนี้นะครับเราก็เลือก1นาทีเช่นเดิมนะครับขั้นตอนที่4นะครับคือการเทรดขึ้นหรือเทรดลงถ้าเราคาดการณ์ว่าณเวลาที่หมดอายุตรงนี้นะแท่งนี้มันจะปิดราคาอยู่เหนือจากที่เรากดให้เรากดขึ้นแต่ถ้าเราคาดการณ์ว่าราคาจะปิดอยู่ใต้เส้นที่เรากดให้เรากดลงนะฮะอัตราการชนะนะครับ 87% ถ้าเราลงที่100 บาทเราจะได้กลับมาที่87 บาทนั่นเองนะครับวิธีการเทรดง่ายๆครับ4ขั้นตอนไม่ยากเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปตั้งค่าเครื่องมือกันดีกว่าเราเครื่องมือในวันนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องตั้งค่าตัว Bollinger Band ก่อนเรามาที่ตรงนี้ครับตัวชี้วัดแล้วเราพิมพ์ค้นหาเลยครับ BOLL นะตัวนี้นะครับ Bollinger Band นะกดเข้าไปเลยเราจะใช้ค่าเริ่มต้นเลยนะครับกดเลือกใช้เราจะได้มาแล้วนะฮะสำหรับ Bollinger Band เส้นๆพวกนี้สำหรับการใช้งาน Bollinger Band ไม่มีอะไรมากมายครับเส้นข้างบนจะเปรียบเสมือนแนวต้านนะเวลามันขึ้นไปชนทะลุอะไรเงี้ยมันจะเด้งลงมานะส่วนข้างล่างเหมือนแนวรับครับถ้ามันลงมาเด้งแล้วมันจะมีโอกาสขึ้นไปนะเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ชนแล้วเด้งลงชนข้างล่างแล้วก็เด้งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะเข้าในการเทรดแบบกลับตัวกันนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ประมาณนี้นะครับถ้าเราสังเกตที่แท่งเทียนนะครับเราจะเห็นเวลาตรงนี้ด้วยนะเวลาตรงนี้คือเวลาหมดอายุของแท่งเทียนนะครับเนี่ยภายใน1นาทีเนี่ยตอนนี้แท่งนี้เหลืออยู่40วินะครับเมื่อหมด40วิปุ๊บแท่งใหม่จะเกิดขึ้นนะครับไอ้นี่แหละคือแท่งเทียน1นาทีนะเพราะว่าเทคนิคในวันนี้เราจะเทรดแบบ1นาทีนั่นเองถ้ามันหมดเวลาปุ๊บเราเดาทางถูกเราก็จะชนะนะครับ ต่อมานะครับตัว indicator BB หรือ Bollinger Band ก็วิธีการเข้าประมาณนี้นะฮะเมื่อมันชนข้างบนเราจะเทรดลงนะครับเมื่อมันชนข้างล่างเราจะเทรดขึ้นนั่นเองแต่ทุกๆครั้งนะครับการเทรดแบบนี้ไม่ใช่ win rate 100% นะครับมีโอกาสแพ้เช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้เทคนิคอีกเครื่องมือหนึ่งในการเอามาเสริมเพื่อเป็นการเทรดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับเครื่องมือต่อไปที่เราใส่คือ Rainbow Oscillator ให้เรามาที่ตัวชี้วัดนะครับแล้วพิมพ์ค้นหาเลยนะครับว่า Rainbow นะ rain อย่างนี้ก็ได้นะมันอยู่ในโมเมนตัมนะครับแล้วกดที่ Rainbow Oscillator ได้เลยนะฮะเราใช้ค่าเริ่มต้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเราจะได้มาแล้วนะสำหรับ Rainbow Oscillator นะครับต้องบอกนะครับการใช้งานระหว่าง BB หรือ Bollinger Band กับ Rainbow เนี่ยค่อนข้างที่จะผสมผสานกันได้ดีเลยทีเดียวนะฮะยกตัวอย่างตรงนี้นะครับเวลาเกิดแท่งที่ทะลุแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะเทรดแท่งนี้เลยก็ได้นะครับแต่เราจะรอจังหวะที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับเมื่อเราดูแท่งนี้นะครับแท่งนี้เกิดการทะลุแล้วนะครับเราจะรอดูว่าเนื้อเทียนทะลุขึ้นมาเกินเส้นขอบหรือเปล่านะฮะถ้าดูในจังหวะนี้นะครับเกิดการทะลุขึ้นมาแล้วนะอย่างนี้นะเกิดการทะลุขึ้นมาแล้วเราอาจจะเข้าแท่งนี้ก็ได้นะครับในการกดลงนะแต่ต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขแค่นี้บางทีอาจจะกลับตัวก็ได้หรือไม่กลับตัวก็ได้แต่ถ้าเราซูมเอาออกมานิดนึงเราจะเห็นว่า ตรงเนี้ยมีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเป็นจุดที่เกิดการวิ่งขึ้นไปของกราฟและชนอะไรก็ไม่รู้แล้วเด้งลงนะครับตรงนี้จะเป็นโซนแนวต้านนะถ้าเราตีเข้าไปอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่าโซนแนวต้านอยู่ในช่วงนี้นะครับต้านถ้าตีอีกเส้นหนึ่งนะครับเราก็จะตีอยู่ประมาณนี้เราจะเห็นว่าโซนแนวต้านอยู่ประมาณนี้นะเมื่อกราฟเนี่ยมันวิ่งมาตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีโอกาสที่อาจจะวิ่งต่อเพราะว่าตัวเส้น rainbow เนี่ยมันขยายออกเห็นไหมมันบานออกมีโอกาสที่กราฟอาจจะไหลขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นถ้าเราเห็นว่ามีแนวต้านตรงนี้นะเราอาจจะรอจังหวะอีกแท่งหนึ่งเพื่อที่จะกดลงนะครับเพื่อเป็นการยืนยันอีกทีว่ามันน่าจะสุดแล้วที่บริเวณนี้นะครับพอมันไปชนแนวต้านเราก็กดลงอีกแท่งหนึ่งเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับและตรงนี้แท่งนี้ก็ลงแบบสวยๆเลยนะฮะอย่างตัวอย่างนี้นะครับเกิดแท่งแดงยาวลงมาอย่างนี้เลยเห็นไหมทะลุ Bollinger Band ลงมาแบบโอ้โหยาวเหยียดเลยนะถ้าเราดูที่ตัว rainbow เนี่ยก็ทะลุลงมาเหมือนกันนะฮะแต่ในจังหวะเนี้ยอย่างที่บอกครับตัว rainbow เนี่ยมันยังอ้าอยู่นะมีโอกาสที่แท่งนี้อาจจะไหลหรือว่าปิดแดงเช่นเดียวกันนะครับในจังหวะนี้นะถ้าเกิดว่าเราได้ราคาดีเราอาจจะ win ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะเสี่ยงอาจจะรอแท่งหน้าแล้วลองเทรดดูนะครับแท่งหน้าเนี่ยมันก็จะเริ่มหมดแรงแล้วจะมีโอกาสที่จะดีดขึ้นนะครับถ้าเราดูที่จังหวะตรงนี้นะครับจะเห็นว่าแท่งนี้เกิดเป็นแท่งที่เนื้อเทียนเริ่มน้อยแล้วมีโอกาสที่จะสู้กันระหว่างแรงขายกับแรงซื้อนะทำให้มันไปทิศทางที่มีโอกาสกลับตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นแท่งนี้เราก็สามารถทำกำไรได้นะเนี่ยราคาเปิดปุ๊บก็ปิดเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะครับหากเพื่อนๆดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเทรดจริงกันดีกว่าครับว่าเทคนิค2 indicator 2 เครื่องมือเนี่ยเราจะใช้งานกันยังไงได้บ้างครับ สำหรับเงินเริ่มต้นนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะฮะผมใส่ไม้แรกที่ 2,000 นะครับตอนนี้ผมเห็นคู่แรกนะครับ EUR นะค่อนข้างที่จะทะลุลงมาแล้วนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับตอนนี้มีอยู่ 3 แท่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเรารอดูจังหวะนะครับคู่นี้ตรงนี้ชนแนวรับแล้วนะครับเห็นด้านซ้ายไหมผมรอย่อนิดนึงก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ราคาลงมาย่อสวยๆเลยนะฮะก็จัดขึ้นไปนะครับนี่นะครับตอนนี้เรารอลุ้นกันนะครับใส่ไม้แรกที่ 2,000 บาทนะครับกะว่าไม่ทบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าไม้แรกจะวินสวยเลยไหมตรงนี้มันมีแนวรับนะแต่ว่ามันทะลุลงมาแล้วนะครับเรนโบว์ค่อนข้างที่จะแคบลงมานะครับอาจจะมีโอกาสที่จะไม่ไหลเพิ่มนะโอกาสกลับตัวน่าจะมีสูงเลยทีเดียวนะฮะโอ้ราคาเริ่มปิ่มนะราคาเริ่มปิ่มแต่ว่าคิดว่าน่าจะขึ้นนะมาครับมาครับนิ่งแล้วนิ่งแล้ว3 2 1โอ้วินครับสวยไม้แรกมาแล้วครับ 1,806.07 นะครับสวยงามเรียบร้อยไม่ต้องทบนะฮะไม้แรกจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เทคนิคค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับรอที่แนวแล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะไปลุยไม้ที่2กันดีกว่านะครับว่าเราจะเก็บกำไรได้ไหมวันนี้ขอแค่2ไม้พอนะเพื่อไปใช้ชีวิตนะครับเราจะไม่เทรดทั้งวันนะครับ คู่นี้นะครับ AC ก็ค่อนข้างจะเข้าเงื่อนไขนะรอลุ้นกันนะครับว่าแท่งนี้จะจบยังไงนะครับมีแนวรับตรงนี้ด้วยนะแต่ตอนนี้เราเห็นว่า rainbow ค่อนข้างบานลงมานิดนึงนะครับมันอาจจะมีโอกาสไหลหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันก่อน เริ่มมีไส้นะครับเริ่มมีไส้แล้วโอเคจัดไปเลยนะครับมาเริ่มทิ้งไส้นะครับผมว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะฮะตอนนี้ rainbow ก็เริ่มแคบเข้ามาแล้วนะครับชนแนวรับพอดีครับน่าจะมีโอกาสดีดกลับนะครับโอ้โหตอนนี้ขึ้นยาวๆเลยสวยงามเลยนะฮะไม้นี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับไม้นี้โอ้ยาวๆเลยตอนนี้ทะลุเส้นกลางขึ้นไปแล้วนะฮะ3 2 1 win สวยโอ้โหไม้นี้ไม่พลาดเลยนะฮะ 1,744.78 ครับเก็บไป2ไม้รวดเลยนะครับไม่ต้องทบไม้แจ่มแจ๋วมากๆสำหรับเทคนิคในวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปสรุปช่วงท้ายดีกว่านะครับว่าวันนี้สามารถทำกำไรไปได้เท่าไหร่นะสำหรับเทคนิค Bollinger Band และ Rainbow นั่นเองครับ ผลกำไรนะครับที่เทรดไป 2 ไม้เท่านั้นนะฮะใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที เราทำกำไรไปอยู่ที่ 3,550.86 นะฮะเทรดไม่ถึง 10 นาที โอ้โห เยี่ยมยอดมากๆ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ทุกวันนะฮะเดือนหนึ่งคูณไปเลย 30 คิดว่าได้เท่าไหร่ครับ เพื่อนๆ น่าจะพอใจกับรายได้ระดับนี้นะครับ แต่ว่าการเทรดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะอย่างนี้ได้ทุกวันนะครับ เราต้องมีการบริหารความเสี่ยงด้วย เอาเงินเย็นมาเทรดนะครับ เงินนั้นเราต้องพร้อมที่จะหายไปได้ทุกเมื่อนะครับ แต่เราจะบริหารยังไงให้เงินที่เราเทรดนั้นเป็นสัดส่วน ส่วนไหนที่แพ้ไปเราก็นำส่วนใหม่มาทดแทน เพื่อเอาต้นทุนจากส่วนเก่ากลับมาให้ได้นั่นเองนะครับ เมื่อเรามีการบริหารที่ดี มีเทคนิคที่ดี ก็สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืน และไม่ยากเกินไปเลยนะครับ เพราะเทคนิคดีๆอย่างเงี้ยก็มีการสอนกันอยู่มากมาย ผมก็สอนเทคนิคอย่างนี้มาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยสำหรับใครนะครับที่ยังดูและยังไม่เข้าใจเนี่ยว่าเอ๊ะมันเทรดยังไงนะ แต่แท่งคืออะไร และอยากทำกำไรกันได้แบบนี้บ้างนะฮะก็อย่าลืมครับก็เข้ามาศึกษากันได้นะครับสำหรับกลุ่มเรียนฟรีของเรา เพราะตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีนะ มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดกันทุกวันด้วยนะ เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรเร็วๆมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปไปทักแอดมินขอเข้ากลุ่มกันเลยนะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคภายในวันนี้ผมว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ลองนำไปฝึกใช้กันดูนะครับ เริ่มจากเงินทดลองก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคและคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้อีก คลิปหน้าจะมีอะไรนั้นห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของรายได้ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ผมฝันไว้ ทุกวันนี้ผมมีอิสรภาพมากขึ้น ผมมีเวลาให้ครอบครัว เที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ได้ แม้แต่วันที่ไม่ได้เทรด วันที่ไม่ได้ทำงาน ก็ยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ รายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้ผมอย่างชัดเจน ก็คือ Affiliate Marketing ที่สำคัญคือผมไม่ต้องคุยกับลูกค้า ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของให้ลูกค้าแม้แต่ชิ้นเดียว และตอนนี้ผมกำลังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆ ที่มีช่องของตนเอง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook หรือ Instagram ขอแค่มีผู้ติดตาม 10,000 คนขึ้นไป เพื่อนๆ ก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษนี้กับผมได้ทันที ไม่ต้องรอรายได้จากยอดวิว ไม่ต้องพึ่งพาสปอนเซอร์ ก็มีโอกาสสร้างรายได้ถึง 6 หลักได้จริง สิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะต้องมีคือความกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง และความตั้งใจที่จะเรียนรู้กับทีมงานของเรา โดยทุกอย่างสอนฟรีหมด ถ้าเพื่อนๆฟังดูแล้ว นี่แหละคือโอกาสของเรา รีบกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง AP Techlife ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณต้องขอบคุณตัวเอง ที่ตัดสินใจในวันนี้แน่นอน แล้วเจอกันในโปรเจกต์นะครับ
I never really know what's going on. And